สวัสดีค่ะ แว่นตานะคะ แว่นตานะคะ สั่งได้นะคะ จากอบนะคะ อันนี้ยากอบนะคะ เพื่อนๆ ดูนะคะ ดูนะคะ ทรงไหนสวยเอ่ย อยากขายนะคะ อยากขายนะคะ ใหม่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ มีการันตีด้วยนะคะ มีป้ายด้วยค่ะนะคะ ใหม่ๆด้วยนะคะ ดูนะคะ สวยไหมเอ่ย สวิตเซอร์แลนด์นะคะ Ray-Ban จากอิตาลีนะคะ Ray-Ban จากอิตาลีนะคะเพื่อนๆ จากอิตาลีนะคะ ดูค่ะ จากอิตาลี อ่ะ ทำไม ภาพไม่ชัด อิตาลีนะคะ Ray-Ban นะคะ ดูนะคะ สวยมาก ขี่จักรยานนะคะเพื่อนๆ ขี่จักรยานนะคะ รีวิวนะคะ รีวิวนะคะ กล้องแบรนด์นะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อยากอบนะคะ สวยนะคะ ดำสีสวยนะคะ ขาก็สวยนะคะ เท่มากเลยนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ยี่ห้ออะไร เราก็รีวิวไม่เป็นซะด้วยสิ ลมมันพัด ลมมันพัด ต้องหันทางนี้ ดูนะคะ นี่ก็สวยนะคะ อันนี้นะคะ สีสวยมากนะคะ นี่นะคะ ดู สวยไปคนละแบบคนละอย่างนะคะ สีสันนะคะ สีสันนะคะ อยากได้แบบไหนสั่งได้นะคะ สั่งได้นะคะเพื่อนๆ ดูนะคะ เท่มากเลยนะคะ ใส่เดินออกกำลังกายถีบจักรยานนะคะ อ๋อ ดำเมี่ยมสวยมากเลย ดำคมกริบเลยนะคะ หันทาง ขานะคะ สวยไหมเอ่ย สวยไหมเอ่ย สวยไหมคะ สั่งได้นะคะ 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 สั่งได้นะคะเพื่อนๆ มีกล่องมีทุกอย่างนะคะ มีสำรองด้วยนะคะ โอเคนะคะ รีวิวให้แล้วนะคะ อันนี้กล่องนี้นะคะ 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 รีวิวนะคะ รีวิวนะคะเพื่อนๆ ดูนะคะ อันนี้กล่องนี้นะคะ แล้วก็กล่องนี้นะคะ นี่ยังไม่มีกล่องนะคะ เรแบนนะคะ โอเค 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 อยากขายนะคะ อยากขายนะคะ อยากขายนะคะเพื่อนๆ โอ้ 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 สั่งได้นะคะ จัดส่งให้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่อุดหนุนนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่อุดหนุนนะคะ อยากได้แบบไหนก็สั่งได้นะคะ ไทยแลนด์จัดส่งนะคะ ใส่แล้วหล่อเลยนะคะ ผู้ชายใส่แล้วเท่มากเลยนะคะ ผู้หญิงใส่แล้วก็เท่ก็สวยไปอีกอย่างนะคะ สง่าราศีออร่าจับเลยนะคะ โอเค โอเค แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ วันนี้เราได้มีดเก็บเห็ดด้วยนะคะ มีดเก็บเห็ดคมมาก โอเคนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณก็6 นาทีแล้วนะคะ ตามนี้นะคะ จัดส่งแล้วค่ะ ดูรีวิวอยู่รอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ยมีเยอะเลย แล้วอยู่เต็มตะกร้าเลยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่อุดหนุนนะคะ สวัสดีค่ะ